คนอื่นเข้าไปศูนย์การค้าแต่เรามาศูนย์การทิ้ง เอ้ย จะมีใครเอา ซี เจ วัน มาทิ้งบ้างหรือเปล่าเนาะ จะได้ของมือสองไว้ให้ลูกเล่นเนอะ โอ้โห ว้าวอุ้ย ไนกี้มือสอง อ้าวอุ้ย สองสี โอ้ อ๋อเข้าคู่แล้ว อืม ไม่ใส่ไปโรงเรียนแล้วลูก เออ เออ โอ้ หืม โอ้ ว้าว โอ้ โซนี่จอแบน โอ้หน้าตาพิลึกดีแท้นะเอ้าเฮ้ยไม่เสียบปลั๊กไงเล่นได้อะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ แวบใหญ่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันแวบใหญ่เลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมันรุ่นรุ่นไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรของมันเนี่ย เฮ้ยเอา ของหายหมดเลยเฮ้ย เฮ้ย อะไรปิ้วๆไม่ใช่ปิ๋วปิ๋วไม่ใช่เปรี้ยวๆแต่ปิ้วปิ้ว เฮ้ย อะไรวะ ปิ้วปิ้ว เฮ้ย หายหมดเลย เฮ้ย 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 เสียตี้เอ้ยพ่อมีอะไรจะให้ดูนะลูก
อืม
นะไม่สนนะพ่อมีของเด็ดกับ ซี เจ วัน ซะอีกนะ สนใจหรือเปล่าอ่ะ หืม
มือสองอีกแก
เออเออ ไม่สนแน่นะ
อืม
งั้นพ่อเอาไปทิ้งนะ พ่อไปทำงานละ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรไปดูก่อน ไหนอ่ะ ฮะตัวอะไรเนี่ยเขียวอือเลย อืม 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 โอ้เหมือนแคนตาลูปอ่ะ อืม อืม ไหนดูดิ ดึง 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 อืมนี่ไงเด้งดึงได้ด้วยอืม ฮะ เออ สวัสดีครับ
หวัดดีจ้า
ฮะ อืมเซียวเฟิน
เซลตี้ ไหนล่ะของเล่นที่เธอบอกว่าเจ๋งน่ะ
อืมนี่ไง อืม นี่
อืม
เฮ้อ
อืมยังกับลูกแคนตาลูปไม่เห็นมีอะไรเลย
น่าเล่นจะตายดูให้ดีก่อนสิ
อืมไม่เห็นจะน่าเล่นตรงไหนเลยอะ หรือเธอว่าไง
เราก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันแหละ
ไม่เป็นไร
อืม
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ
เอาเอา
เน่ ถืออะไรในมือมาดูสิ
เปล่า
ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นเศษขยะ
ใครว่าเป็นเศษขยะ ไอเนี่ยมันเจ๋งกว่า ซี เจ วันของนายอีกเนี่ย
อะไรนะ แล้วมันชื่ออะไร
อืมเอ้ย มันชื่อ ซี เจ เซเว่น
ตั้งชื่อซะเวอร์เชียว กะอีแค่พ่อไปคุ้ยมาจากกองขยะทำเป็นเอามาอวด
ห้ามดูถูกพ่อฉันนะไม่งั้นจะชกนายนะ
เออจะชกฉันเหรอ
ปิ้ว ฮะ
เออเดี๋ยวก็รู้ว่าไผเป็นไผ
อืม
อืม เฮ้ หวัดดีจ้าฟิล์ม
อืม อืม
อืมอืม เออ
ไอ้จืดเอาอมยิ้มมาดิ ซื้อมาจากคนเล็กหมัดเทวดาภาคหนึ่ง
ถ้าดอลฟินจับมาจับไหม
นี่พ่อบอกกี่หนแล้วอะถึงเราจะจนแต่เราก็ไม่ขอเป็นอันธพาลเด็ดขาด ทำไมแกไม่เคยฟังพ่อบ้างเลยเนี่ยฮะแล้วดูสิฉันต้องเดินขารุ่งริ่งหมดเลย ทำไมต้องมาทะเลาะกับเขาด้วยบอกพ่อหน่อยได้มะ
ก็พวกเขาล้อผม
ล้ออะไรแกเหรอ นะ
อืม
ทำสลด
เยอะ
พ่อถามว่าล้ออะไรแก
เยอะ
นะ กวนกวน
อืม อืม
เออ วันนี้ถึงเลือด นี่เลยนี่เอ้ยใหญ่ไปเดี๋ยวลูกตายไม่ได้เออเฮ้ยไม่ยอมพูดใช่ไหมไม่ยอมพูดใช่ไหม นี่มีลวดเดี๋ยวลูกก็เจ็บอีกไม่ได้ สงสารลูก เอาอะไรเดี๋ยวเอาอะไรดีนะ